สวัสดีค่ะ พอดี กำลังจะนั่งดูซีรีส์นะ ก็อีกหลายตอนจบแหละ แล้วก็พอดีตอนทานอาหารเราก็ต้องสั่งอาหารมา ไอตอนดูหนังอะเราก็ต้องสั่งอาหารมาทานด้วยนะ เราหรือไม่ก็ตอนทานอาหารเราต้องดูหนังไปด้วย <laughs> พอดีก็นึกอยาก ทานไอ้นี่นะ ตอนแรกว่าจะ สั่ง ฟักทอง อยากทานฟักทองใส่เครื่องไง แต่ปรากฏว่าร้านนี้เขาไม่มีนะ ก็เลยสั่งเป็นบัวลอยน้ำขิง เราชอบทานบัวลอยน้ำขิงมากเลยนะ เนี่ยก็มีบัวลอยน้ำขิงนะ แล้วก็ มีเป็น น้ำขิงทรงเครื่อง แล้วก็มีเต้าฮวย แล้วก็มีงาดำ งาดำ เป็นใส่เครื่องอะนะ <laughs> งาดำทรงเครื่องอะนะ เนี่ยแล้วก็งาดำใส่บัวลอยนะ คือบัวลอยเนี้ยมันจะเป็นบัวลอยน้ำขิงนะ แล้วก็บัวลอยงาดำ เนี่ยก็จะเป็นงาดำ เราชอบทานน้ำฟักทอง แล้วก็งาดำนะอะไรเงี้ย แล้วก็ เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นซุปงาดำนะ แต่เวลาเราไปสั่งเราก็จะเป็นงาดำอย่างเงี้ย แต่เราเวลาเราทานเราต้องใส่เครื่องนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเต้าหวยเนาะเขาก็ใส่อันนี้มาให้ ใส่ถ้วยอย่างนี้มาให้ เดี๋ยวว่าจะนั่งทานแล้วก็ <laughs> ดู ทีวีไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาให้ถั่วเขียวมาด้วยดูดิ แต่เวลาสั่งมาทานแล้ว คือราคามันค่อนข้างจะสูงกว่าเดินออกไปซื้อเองนะ <laughs> บางทีเราเห็นราคาแล้วก็โอ้ คือเหมือนกับว่าสูงกว่าราคาที่เดินออกไปซื้อเองก็ประมาณเท่าตัวเลยนะ อันนี้คือเต้าหวยน้ำขิงก็ แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นร้านไหนที่ไหนนะ อันนี้ก็คือเต้าหวยน้ำขิงอะปกติถ้าเราไปสั่งที่บ้านสั่งหน้าบ้านหน้าปากซอยเราก็ถุงละประมาณ10เนาะตอนนี้ก็15แล้วเนาะอันนี้คือ45 45 บาท แล้วน้ำขิงทรงเครื่องนี่ก็คือน้ำขิงใส่เครื่องน่ะ60เลยนะ60 บาท แล้วก็บัวลอยน้ำขิง70ปกติถ้าเราไปสั่งแถวเนี้ยแถวบ้านเราบัวลอยน้ำขิงก็จะประมาณ25ไม่เกิน30นะ อันนี้โอ้โหเท่าตัวเลย70แล้วก็ซุปงาดำซุปงาดำนี่ก็เหมือนกับว่าเวลาเราไปสั่งตามร้านพวกนี้ก็เป็นงาดำใส่เครื่องอะนะ ถ้าเป็นแถวนี้ก็จะประมาณไม่เกิน20อ่ะ อันนี้55 บาท แล้วก็อันนี้บัวลอยงาดำอะนะ ก็คือเหมือน งาดำใส่เม็ดบัวลอยที่ว่าคล้ายๆกับบัวลอยน้ำขิงอะแต่ว่าเราไม่เอาเป็นน้ำขิงเราเป็นงาดำอันนี้ก็85 บาท คือแบบเราว่าราคามัน <laughs> ค่อนข้างจะสูงกว่า ข้างนอกเกือบเท่าตัว ทั้งหมดก็ประมาณ300กว่าบาทนะ สั่งมา5รายการเนาะอะไรเงี้ยแต่พอดีมันดึกแล้วไง3 ทุ่มเราก็เลย บางทีบางร้านเขาก็ไม่ได้แถวบ้านเขาเราเขาก็เก็บหมดแล้วนะเราก็เลยบางทีมันอยากทานมากอะ อยากกินมากๆเลยเราก็เลยสั่งมาทานนะเนาะอะไรเงี้ยแต่พอเห็นราคาแล้วก็แบบ เออมัน <laughs> เออนั่นแหละมันก็เหมือนกับเต้าฮวยธรรมดาแหละแต่ คืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเออ <laughs> ก็นะ ก็อย่างเงี้ยแหละถ้าเดินออกไปซื้ออะมันน่าจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยอาจจะ แค่100กว่าบาทไม่เกิน200หรอกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็มันก็ว่าเออมันก็เป็น แต่ค่าส่งเขาก็ไม่แพงนะค่าส่งก็ไม่ถึง10 บาทนะ อันนี้คือเป็น ราคาของที่ร้านเขาเลยนะก็จะเป็นราคานี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ราคาแบบอาจจะเป็นราคาส่งราคาที่เขาส่งมาบ้านนะแต่ถ้าขายที่ร้านเขาหน้าร้านอาจจะเป็นอีกราคานี้ก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าโอ้โหแบบ มากกว่าเท่าตัวเลยเนาะ เพราะเราเคยสั่งแบบเป็นถ้าเป็นส้มตำบางร้านเขาก็ ราคาบางทีบางร้านแค่35เองนะก็ถูกกว่าที่เราไปซื้ออีกนะที่ซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตอนนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็50 บาทแล้วนะอะไรเงี้ยประมาณ50แต่บางร้านก็ให้เยอะแล้วก็30กว่าบาทอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีจะสั่งอาหารเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะ <laughs> บางทีราคามันเหมาะสมหรือเปล่าที่จะสั่งมาอะไรเงี้ยบางทีมันถ้ามันราคามันแพงเวอร์เกินโดดเวอร์เกินนี่ก็โอ้โห คือถ้าแพงกว่าเดิมสักนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะแต่นี่โหแพงกว่าเท่าตัวอย่างเงี้ยเราก็โห เออ ทีหลังแบบก็ดูก่อนแล้วกันนะอาจจะเดี๋ยวอาจจะหาร้านอื่นที่ว่าราคาที่ถูกกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีท่านนึกอยากทานขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนกับ มันก็แล้วปริมาณมันก็ไม่ได้เยอะกว่ากันเท่าไหร่นะ ปริมาณอะรสชาติมันก็ไม่รู้เนาะแต่ไม่รู้ว่าบางทีรสชาติอาจจะดีกว่าก็ได้มั้งเรายังไม่เคยสั่งทานเลยเพิ่งมาสั่งทานนะอะไรเงี้ย สั่งมาทานที่บ้านอะไรเงี้ยรสชาติอาจจะแต่จริงๆร้านอื่นมันก็ส่วนใหญ่มันก็รสชาติมันก็จะอร่อยเหมือนกันหมดแหละพวกอาหารแบบนี้ส่วนใหญ่มันก็อร่อยอร่อยนะมันก็ไม่ได้มีเครื่องอะไรมากมายเครื่องปรุงอะไรมากมายก็ใกล้เคียงกันแหละอะไรเงี้ยแต่ว่า มันแพงกว่าเท่าตัวเลยนะแล้วก็อันนี้ก็แค่3 เม็ดเอง <laughs> ปกติมันจะเยอะนะไอ้ตรงนี้อาจจะแบบ ค่อนข้างสูงสูงมากเลยนะราคา แต่แบบอยากทานนะอยากกินอะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาอะไรเงี้ย <laughs> ก็อันนี้มาพูดถึง อันนี้ให้ฟังนะเดี๋ยวว่าจะนั่ง ทานไปด้วยแล้วดูหนังไปด้วยเนาะแต่ปกติถ้าเป็นงาดำเนี่ยมันก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วแหละ บัวลอยน้ำขิงก็ราคาค่อนข้างสูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับที่เราเคยไปซื้อทานแถวบ้านมันก็ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน30 บาทนะแต่ถ้าเทียบกับ ในห้างหรือว่าร้านที่มันไอ้นี่ ไอ้นี่เนี่ย ก็ราคาก็จะแพงแหละถ้าเป็นร้านที่มันไอ้นี่นะ แต่ร้านนี้เขาอาจจะเป็นร้านแบบไอ้นี่ก็ได้มั้งเราก็ไม่รู้เนาะ ถ้าเป็นที่เป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างจะไฮอ่ะราคามันก็จะประมาณเนี้ยบัวลอยน้ำขิงก็จะประมาณเป็นร้อยเป็นอะไรอย่างนี้แหละประมาณนั้นแหละเราคิดว่าเท่าที่เราเคยสั่งนะ แต่นี่เราคิดว่าเหมือนร้านทั่วไปแหละเหมือน เพราะว่าตัวส่วนใหญ่ร้านที่เราไปซื้อจะเป็นร้านตามแผงลอยทั่วไปเนาะ ราคาเขาก็จะไอ้นี่แหละแล้วเครื่องก็ไม่ได้ให้มาเยอะแยะอะไรมากมายนะ ไม่ได้เยอะมากหรอกอะไรเงี้ยก็เลย แพงกว่าเท่าตัวเลยอะ แต่ก็มันก็ ราคาแบบนี้เลยนะถ้าสั่งกลับบ้านอะ แต่ว่าไอ้นี่มันก็ใหญ่กว่าเดิมแต่มันก็ ไม่รู้ นั่นแหละแล้วก็ บางทีเราสั่งอาหารมาเสร็จแล้ว ตอนหิวมันก็อยากจะทานนู่นทานนี่นะเราเคยแบบว่าหิวมากๆแล้วก็เฮ้ยสั่งสั่งสั่งมาปรากฏเฮ้ยกินไม่หมดอะไรเงี้ยบางทีก็เสียดายก็มีนะอะไรเงี้ย บางทีตอนหิวมันก็ ไม่ได้คิดก่อนสั่งหรอก <laughs> แต่พอสั่งมาเสร็จแล้วก็เฮ้ย หรือไม่ก็ตอนทานจนอิ่มแล้วบอกเฮ้ยอะไรเนี่ย แพงไปเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นร้านอะไรเนาะแต่ว่า บางร้านเขาก็อาจจะแบบราคาสูงก็จริงแต่ว่าคนก็ยังทานนะเพราะว่าเขาอาจจะมีทำอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็รสชาติอาจจะโดดขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ รสนิยมของแต่ละคนนะบางคนเขาก็ยอมที่จะจ่ายแพงเพื่อทานอาหารที่มีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็ ที่แบบว่าราคาแบบ ที่รสชาติมันอาจจะ รสชาติมันจะอาจจะโอกว่าที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แล้วแต่นะบางคนเขาก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่งาดำมันก็ราคาประมาณนี้ราคาส่วนใหญ่มันจะราคาสูงแล้วถ้าไม่ งาดำนะ นี่ถ้ามีน้ำฟักทองนี้เราว่าอาจจะเป็นร้อยก็ได้นะเพราะส่วนใหญ่น้ำฟักทองมันจะ แพงแหละแต่ถ้าเป็นน้ำฟักทองสั่งมานี่ต้องรีบทานเลยนะเพราะมันจะเสียง่าย บางทีนะ สั่งมาทานที่บ้านนะยังไม่ทันทานเลยแกะถุงแล้วได้กลิ่นเสียแล้วน้ำฟักทองอ่ะ มันต้องทานทันทีเลยนะบางทีทิ้งไว้สักพักนึงก็เสียเร็วแล้วแต่เราชอบทานน้ำฟักทองไงบางทีไม่ต้องเติมน้ำตาลมันก็อร่อยอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็มาพูดถึง ประสบการณ์เดี๋ยวกำลังจะทานอาหารแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ